Vores træ.
ไปอย่ามาดูอะไรนี่เร็วๆปฏิโท ทำไมมันเยอะอย่างนี้แมลงเต่าทองออกมาจากไหนไม่รู้แมลงเต่าทองเต็มเลยพี่น้อง แมลงเต่าทองเต็มเลยจ้าช่วงนี้วันนี้แดดออก แมลงเต่าทองก็เลยออกมานี่น้องไฟเห็นไหมนี่ ไฟยาแม่ไม่เคยเห็นเต่าทองเยอะขนาดนี้
เยอะมาก
เยอะไหม เต่าทองเยอะมากเลย ว้าว โอ้ย ดอกไม้ก็กำลังจะสวยนี่เห็นไหมดอกลูกพลัมมันออกดอกอีกแล้วพี่น้องสวยสวย
Mor, min cykelhjelm på.
อะไรนะ
Mor,
อะไรนะลูก
cykelhjelm.
เนาะ เอาใส่ด้วยสิ ใส่ด้วยสิลูก เอาหนูใส่ได้ไหม ใส่เป็นไหมอ่ะ วันนี้จะไปปั่นจักรยานนะ อยู่บ้านคนเดียวนะเนี่ยพี่สาวไม่อยู่พี่อัญญา ไป
Den er hvor inde i.
พี่อัญญาเข้าไปเข้าค่ายทีมที่ยุแลนด์เลยนะพี่น้องไป
I let.
ที่มนเคยบอกนะไป3 วันกลับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ตอนเย็นๆถึงจะมาถึงบ้านนะคะ ฟายาเขาก็ถามแอนย่าเมื่อไหร่จะกลับแอนย่าเมื่อไหร่จะกลับใช่ไหม ฟายาถามหาแอนย่าไหมอ่ะคิดถึงแอนย่าไหม เอาใส่ได้ไหม อากาศวันนี้ดีเวอร์เราจะไปปั่นจักรยานกันค่ะ เอาไป มีขนมไปด้วยนะคะ เอา <laughs> แซ่บบ่
อืม
อร่อยไหมอ่ะพูดสิ พูดก่อน พูดแครูเซียเดี๋ยว
พูด
พูด พูด
พูด
อ่ะหนูเสีย <laughs> อร่อยค่ะ
อะไรค่ะ
แซ่บหลายเด้อ
เชฟหลายเจ้า
เออไปไปไปปั่นจักรยาน
บายบายบายจะมาไหม
เออไป โอเคเดี๋ยวตามน้องฟายาไปปั่นจักรยานกันนะคะโอ๊ย
Mor,
ใส่เสื้อไม่ได้แล้วมันหนาวแล้วนี่มันร้อนแล้วนี่ถอดออกก่อน
mor, mor, I går, så så jeg med sat med i
เหรอลูก
på det der grå bord.
นอนเหรอลูก อุ๊ยมันอีเตตาเต่า
Med appelsiner.
เหรอลูก ไอ เอาไปหนูไปเลยแม่ถอดเสื้อแล้วมันร้อน ฟายาบอกว่าอะไร นะ
Gør sådan her, når far kommer.
ไป กอด หนึ่งสองสาม ดู ลุนก้ากับแจ็ค แม่กับลูกกันได้น่ะจ้ะ ไป อินชูใช่ ปั่นไม่เป็นแล้วไฟอะวางไว้ดีๆนี่เดี๋ยวมันร่วง ไป
โอ้
ไปปั่นจักรยานก่อน น้องพญาโตมากแล้ว จักรยานก็สิ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เกินจักรยานแล้วโอ้น ทำไมคือปั่นสิ่งเถอะเดี๋ยวนี้ขวนเสียงเบรก <laughs> อะไรลูก เอาหนางอ หน้างอเป็นไรอะไฟอะ บ่พอใจหนางองับ หนูเป็นอะไรอะ เอากินก่อน กินก่อนนะ เติมพลังปั่นมาได้แป๊บหนึ่ง ไป หนทางยังอีกยาวไกล มีเสบียงไปด้วย เอาหนึ่ง สองสาม พี่น้องคอยฟังเสียงเบรกนะ เบรก เบรก เอา <laughs> ปั่นอยู่หม่องเนี่ย <laughs> แกไปทางอื่นเลย ไปทางนั้น ไป ไปทางนั้นลูก กินอีกแล้ว <laughs> ขนาดแมวยังงงเลย ลุนก้ายังงงอ๋อ ปั้น ให้แม่ถือให้เหรอ
สั่น
โอเค เอาแม่ถือให้ ไป
Nej, prøv den sammen hernede.
เนาะโอเค เอาไม่ให้ถือแต่แบบให้ปิดไว้ ปิดก็สิเปิดอีกคือเก่าหนตัว น้องพยาไปทางนู้นเลยนะ ฮี่เลยไว้ ไปเลยนะ ให้แม่ตามไป ข้ากินเยอะ มันก็เลยปั้นมาได้ไกลพี่น้อง ขอกินก่อน เอาเนาะ จะรอดไหมไฟอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ไปเร็วๆอีหล่า อีหล่า คนมันยังคือกวนเท่านั้น <laughs> เอากินอีกแล้ว <laughs> กินก่อน อันนี้ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยยังปั่นจักรยานไม่ไปถึงไหนเลย เอาปิดไว้ก่อน โอเค โอเค ไปมาเร็วๆเลย มาเร็วๆเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ไปปั่นจักรยาน ขนาดแมวยังงงพี่น้อง โฟนเสียงเบรก <laughs> พี่น้องคลิปนี้ต้องขอโทษขออภัยนะมันไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายวันนี้ เบิ้งไฟอ่ะปั่นจักรยานนี่เหรอ จะได้ปั่นไหมนี่ ฟายามานี่แม่บอกว่า come here scat vi skal เอา น้องฟายา vi skal hele vej ud. ไม่เป็นไร ย้อนน้ำลีล่าหลายนี่แหละมันก็เลย ลีล่าก็หลายเกิน ไปแล้วควร ไปแล้วค่ะตามฟายาไปเลยค่ะ <laughs>
Det var nu.
สรุปไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่แค่นี้แหละจ้ะ ปั่นเหรียญอยู่แถวๆนี้แหละเอ้า โอ้เห็นไหมสนามหญ้าช่วงนี้ป๋าตอนนี้เขาไปตัดหญ้านะคะ เขาไปตัดหญ้าให้ลูกค้าสองเจ้าหญ้าช่วงนี้ โตไวมาก ต้องตัด แต่มันจะให้ดูตรงนี้เขาล้อมรั้วแล้วนะพี่น้องอันนี้ฝาเขาล้อมรั้วนะคะรั้วที่เห็นนี่ก็คือที่ต้องล้อมปกติไหม ฮะ โอเคเวลลิสปกติไม่ได้ล้อมนะคะ แต่เผอิญว่าไก่เพื่อนบ้านเขาปล่อย เพื่อนบ้านเขาปล่อยไก่พี่น้องมันนี่ไก่มันออกมาจิกหาอาหารในสวนเราตลอดเลยนะฝาเขาก็เลยนี่ เพื่อนบ้านเขาก็เลยซื้อรั้วให้พี่น้องซื้อรั้วให้นะเพราะว่า บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ปลูกผักของฝานะคะแกก็จะเริ่มปลูกผักแล้วเขาก็เลยซื้อรั้วให้นี่ให้ล้อมวันนั้นเขาก็มาช่วยล้อมรั้วนะคะ ยาวไปจนถึงตรงนู้นนี่แล้วก็ยาวไปจนถึงตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ ที่เห็นนี่ก็คือต้นก้านลาบาบ้านะ ก้านรูบาร์บ โตไวมาก 2-3 วันอาทิตย์ก่อนยังไม่ถึงขนาดนี้เห็นไหม แป๊บๆก็จะได้ทำขนมหวานจากก้านรูบาร์บอีกแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนี่ กระเทียมป่า จริงๆไม่ต้องเข้าไปในป่าหากระเทียมก็ได้นะอยู่ข้างบ้านนี่ก็มี อะไร ไปไหนอ่ะ มาดูนี่แล้วแม่จะพาไปดูแอสปาสเร็วๆ
Konflikterne.
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูแอสปาสไปไหม เดี๋ยวแม่พานะหนูมาก่อนเร็วๆ so go น้องเดี๋ยวมนจะพาไปดู หน่อไม้ฝรั่ง ยังไม่ได้เห็นเลยปีนี้มันยาวขนาดไหนต้องล้อมอ้อมหัวไป เดี๋ยวไปดูก่อน หน่อไม้ฝรั่งปีนี้ไม่ได้ออกมาดูนานเลยเพราะว่าฝนตกนะวันนี้อากาศดีเลยขอออกไปดูหน่อไม้ฝรั่งจะพาไปดูพี่น้อง ยังไม่ได้เก็บเลยนะปีนี้นะไม่รู้มันยาวขนาดไหนแล้ว นี่อันนี้ก็ ข้าวนะคะข้าวสาลีกำลังสวย ปีนี้ปลูกข้าวสาลีนะคะปีที่แล้วปลูกอะไรมันจำไม่ได้น่าจะเป็นหัวน้ำตาลหรือเปล่าเห็นไหมทั้งทุ่งข้าวสาลีทั้งหมดเลยนะคะ ไปอ่ะเดี๋ยวแม่ดูหน่อไม้ฝรั่งกับลูก ยังไม่โตนะคะสรุปหน่อไม้ฝรั่งของเรายังไม่โตนะคะ ได้ประมาณนี้เองเพราะว่าอากาศมันฝนตกตลอดเลยมันไม่ได้แสงแดดมันก็โตแค่นี้อ่ะ เห็นไหมมันกำลังเป็นสีม่วงๆนะคะ สรุปยังได้แค่นี้อยู่นะคะหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวตามไปดูฟายาเรียกอะไรแม่นักหนา อะไรลูก มาตอนนี้แหละ มันจะไปไหนอีกอ่ะ อะไร แมวก็ตามมาทุกที่เลยนะลุนก้านี่เขาตามมาตลอดเลยนะเราจะทำอะไรเขาก็ตามมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
Luca.
ลุนก้ามาด้วยอะลูก ไปหนูจะไปไหนต่อ
Mariehøn.
โอ้ นี่เห็นไหม มารีหืนอีกแล้วทำไมมันเยอะอย่างนี้ เป็นสัตว์ที่น่ารักมากเลยนะเต่าทองนี่พี่น้อง ตอนน้อยๆบ้านเฮาก็บ่เห็นเนาะ
Der.
ตอนเด็กๆเล็กๆก็ไม่ค่อยเห็น เต่าทองเยอะนะ แม่ไม่เคยเห็นเต่าทองเยอะขนาดนี้ตอนที่แม่เป็นเด็ก มันมีบ้านเฮาพี่น้อง
Mariehøner.
อย่ามาเรเฮนะ มาเรเฮนะ ไปไหนต่อ น้องไฟจะไปไหนต่อ ไปไหนคะ ไปดูมารีเหินตรงนั้นดีกว่าตรงนั้นมันจะมีมารีเหินมัน
Mariehøner.
อู้ ปาทิโท มันคือลายแท้ลูก เห็นไหม อันนี้
Mariehøner.
วันนี้อากาศเย็นสบายมากเลย
Mariehøner.
วันนี้โทรไปหา วันนี้โทร
Mariehøner.
อู้ตรงนั้นก็มี วันนี้พวกเราโทรกลับบ้านไปหาคุณยาย คุณยายที่ร้อยเอ็ดบอกร้อนมาก
Mor, Mariehøn oven på hinanden.
เลย คุณยายบอกร้อนมากเลยที่บ้านเรา
Mor, der er en Mariehøn oven på hinanden.
อุ้ยน้องฟยาหมัวเยอะมาก
Skal jeg holde dem?
น้องฟยาลองดูนี่นับดูดิมีกี่ตัวน่ะน้องฟยานับได้ไหมคาดูเชลเลเตนับได้ไหม
Mor.
นับดูซิมีกี่ตัวลูก
Okay, skal jeg tælle dem?
ยะ
Det er også baby, jeg skal tælle, ikke?
baby ด้วยเหรอลูก
Ja.
ไหน baby มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
Det er små. Små.
อุ้ยจริงๆด้วยมี baby ด้วยเห็นไหมนั่น baby เต่าทอง
Ja, to.
ว้ายมีสองตัว
Nej, fire.
อู้จริงๆมันมีเยอะเลยนั่น baby ตรงนั้นก็มีน้องแฟนนับดิไม่ต้อง
Okay, 1,
หนึ่งสองสามสิลูก หนึ่งสองสาม
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
โอ้ย
22,
โอ้ย ทูๆเลยเหรอลูก เยอะไหม ลิตเอละมัง
23,
อ๋อ
24, 25, 26, 27, 28, 29.
เนาะ น้องฟายาเข้าไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเข้าไปเตรียมโรงเรียนแล้วใช่ไหม
30, 31, 32, 33,
เขาเข้าโรงเรียนจริงๆแล้วเป็น
34,
ชั้นเตรียมก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะ ที่นี่นะถ้าขึ้นป.0 เขาก็จะเรียกว่าเป็นการเข้าโรงเรียนป.0 ก็คือป.อนุบาลหรือว่าป.0 นี่แหละก่อนจะขึ้นป .1 ตอน6 ขวบนะฟายาเขาก็จะเปิดเรียนเดือนสิงหานะคะพี่น้องก็ขึ้น
35, 36, 37,
ก็จะเป็นการขึ้นป.0 อย่างเป็นทางการ
34, 35,
แต่ตอนนี้ก็ไปเตรียมโรงเรียนก่อน
65, 36, 37, 38.
ก็คือไม่ได้ไปโรงเรียนอนุบาลเด็กเล็กกับน้องๆเล็กๆแล้ว3 เดือนนี้ก็คือไปเตรียมตัวเข้าโรงเรียน
Mor.
อีกหน่อยก็จะปิดภาคเรียนฤดูร้อนใช่ไหม แล้วหลังจากที่เปิดก็จะได้ไปโรงเรียน
Mariehøne.
เอ้า
Mariehøne.
เห็นไหมเต็มเลยอู้ยมันเยอะจริงๆ หนูปั่นจักรยาน
Mariehøne der.
หนูจะปั่นหรือว่าหนูจะไม่ปั่น
Mariehøne.
โอ้อันนี้ก็เยอะ เยอะ เลย
Og en lille Mariehøne.
เหรอลูก
Masser af edderkopper.
เหรอลูก
Jeg elsker edderkopper.
เหรอ
Og en lille
จะดูดิ
nej,
Edderkop
lille,
เดี๋ยวจะให้ดู Edderkop ที่ฟายาบอกนี่ก็คือแมงมุมนะคะ
lille,
Edderkop ก็คือแมงมุมใช่ไหมนี่นี่
lille to,
Edderkop
nej,
นี่นี่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหม
lille to Mariehøner.
เหรอ อะไรนะ
Lille to Mariehøner.
โอเค คิดถึงพี่อัญญาไหมคะ
Åh, blomst!
ว้าย น้องแฟร์คิดถึงพี่อัญญาไหมลูก แฟร์คิดถึงพี่อัญญาไหม Savner du Anja? Hvornår kommer hun hjem, ved du det?
I morgen.
อู้ระวังลูกอ่ะ หนูจะทำอะไร จะโชว์อะไรให้พี่น้องดู เอาจะโชว์อีกแล้วเด้อ อู
Og nu det gå på hænder.
้ โอเค ที่จะโก้พอเห็นนะก็คือจะเดินด้วยมือนะคะ ฝึกมาหลาย มันเปียก เออ สนามหญ้ามันเปียกอยู่มือมันก็เลยเปื้อน ฝึกมาโดนเติบเลยยังได้ซ้ำนี่ <laughs> เออ
Vask det.
เออ ไม่เป็นไรหญ้าน่ะกะก๊าซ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 ซัมติเวก๊าซมาทำอย่างนี้
Mor.
มือเปื้อนทำอย่างนี้ มือเปื้อนก็มาทำอย่างนี้ออกได้ไหมนี่ เช็ดออก เช็ดออก มือ เช็ดออก เออ เออ อย่างนั้นแหละ เห็นไหม
Mariehøne.
อีกแล้ว
Der kan være Mariehøner der.
แมวนี่เราไปไหนไปด้วยนะ แต่วันนี้ยังไม่เห็นลิลลี่เข้ากล้องเลยนะ
Mariehøner.
พุ่น โอเค เดี๋ยวแม่จะไป
Mariehøner.
<laughs> นี่ลิลลี่ตรงนั้นพี่น้อง
Mariehøne.
เดี๋ยวทำ
Mariehøne. Mariehøne.
ลิลลี่เขาก็ซบอยู่ข้างในนี่ เห็นไหม ลิลลี่
Der er masser af mariehøner nu.
อ้าว เยอะมากเลยนะลูกเนาะ
Der er masser af mariehøner.
อย่า ลิลลี่ ลิลลี่ ทำไม มาสวัสดีพี่น้องสิลิลลี่
Jeg har fundet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
ลิลลี่ ลิลลี่
9, 10, 11, 12, 21, 22.
อาทิตย์นี้แล้วก็รวมอาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่ผ่านมานะมุนต้องไปทำงานต่อกัน11วัน โอ้ยเพราะว่าฝึกงานใช่ไหมพี่น้องวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ไหมแล้วทองเอิร์ธต้องไปทำงานเสาร์อาทิตย์ต่อด้วยที่ อะไรทำงานพิเศษเสาร์อาทิตย์ต่อแล้วก็วันจันทร์ถึงศุกร์ไปฝึกงานต่อ สรุปเป็นประมาณ11วันต่อกันอาทิตย์หน้า แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะได้หยุดวันศุกร์1วันเพราะว่ามนขอลาหยุดวันพิเศษนะที่นี่เขาจะเรียกว่าวัน Omsorgsdag ก็คือ1ปีทางอำเภอเขาก็จะให้หยุดได้2วันนะคะถ้ามีลูก ตั้งแต่1ขวบหรือว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึง7ขวบก็สามารถหยุดได้2วันนะคะก็คือได้เงินรัฐบาลทางข้อมูลเขาจ่ายเงินให้หยุดในเนื่องในโอกาสพิเศษถ้าจะทำกิจกรรมอะไรกับลูกวันมนก็จะขอหยุด1วันก็คือวันศุกร์เพื่อว่าที่จะเตรียมการจัดงานวันเกิดให้สองสาวนะคะ แล้วก็อีก1วันมันก็จะหยุดอีกทีวันที่น้องพยาเปิดโรงเรียนนะคะวันที่12สิงหาพี่น้องวันแรกที่ฟายาต้องไปโรงเรียนแม่ก็ขอลาหยุดด้วยนะ จริงๆวันที่12สิงหาเนี่ยมนก็คือจะฝึกงานเสร็จแล้วก็ต้องกลับไปที่โรงเรียนนะคะเป็นวันเปิดเทอมแรกของแม่ด้วยเช่นกันนะคะแต่แม่ขอลาหยุด เพื่อที่จะพาน้องพยาเข้าโรงเรียนวันแรกค่ะ
Er du klar?
อีกแล้วฮะ
Jeg skal køre over den.
อุ๊ย
Nej.
หนูจะขับไปชนอันนั้นเหรอเสานั้นตั้งไว้เอาขับไป เห็นอีหยังกับบุ้ง
Den her.
โอเค
Tror du?
Det turde jeg ikke.
Nej, det kan jeg godt. Nej.
อุ๊ยเสียงรถมา
Er du far?
ไม่รู้ใครมาไปดูสิ ใช่ฝาหรือเปล่าฝากลับมาบ้านแล้วหรือยังไปดูสิ ใครอ่ะ
Far, far, far.
ฟ้าไปตัดหญ้าให้ลูกค้ามา ฮัลโหลฟ้า ไม่รับฟ้าเลยแฮนหามังชิง น้องฟ้าไปช่วยฟ้าเลย แค่ดูเย็บหำเต้
Mor. Mor.
ฟ้า Hvad har du købt?
Bare lidt drikkelse.
Lidt drikke. <laughs> ฟ้าเขาซื้อเบียร์มาพี่น้อง ปกติถ้าซื้อเบียร์มากกะสิซื้อเบียร์ขวดใหญ่ให้เจ้าของแล้วก็ซื้อเบียร์ขวดน้อยให้มัน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวต้องรอพี่อัญญากลับมาถึงบ้านก่อนนะคะอัญญาก็กลับมาถึงบ้านพรุ่งนี้ตอนเย็นๆเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมอีกเช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ